สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธี เปลี่ยน CH ให้เป็นความถี่นะครับของ Commander AR67 นะเป็นตัวนี้นะครับ Commander AR67 นะครับ บางท่านนะครับซื้อต่อมาจากเพื่อนหรือยืมเพื่อนมาใช้งานนะครับ พอมาเจอแบบนี้นะครับเราจะใช้ความถี่ของเรานะครับ มันหากดไม่ได้นะครับเนี่ยครับ กดอะไรก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติด CH อยู่นะครับติด CH อยู่นะครับวิธีเอา CH ออกก็ไม่ยากนะครับให้ทำแบบนี้นะครับปิดเครื่องครับปิดเครื่อง ให้กด AB เนี่ยครับกด AB กดแน่นๆแช่ไว้นะครับกดแน่นๆนะครับกดแน่นๆแช่ไว้แล้วก็เปิดเครื่องครับปึ๊บ ครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็ กดได้เลยครับ168นะครับ168 8 475นะครับ475เห็นไหมครับได้เลยนะครับได้เลยนะครับไม่ยากนะครับวิธีเปลี่ยน CH ให้เป็นความถี่ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ